สถานีขนส่งผู้โดยสารสาธารณะ หรือที่เรามักเรียกติดปากว่าท่ารถบขสนั้น ถือเป็นสถานีรถโดยสารรถยนต์สาธารณะ ในปัจจุบันที่มีความสำคัญมาก ซึ่งการที่มีสถานีขนส่งสาธารณะเพื่ออำนวยความสะดวก สะอาดและปลอดภัยนั้น ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ให้คนเดินทางมากยิ่งขึ้น ดังนั้นวันนี้ทางแอดจะขอนำเสนอ สิบ อันดับสถานีขนส่งผู้โดยสาร บขส ที่ดีที่สุดในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ทางแอดได้จัดเรียบเรียงตามคะแนนเฉลี่ยจากเกณฑ์ ห้า ด้านคือ ความสะดวก ความสะอาด สิ่งอำนวยความสะดวก ความปลอดภัย และการบริการโดยรวม โดยอ้างอิงจากการรีวิวผู้โดยสาร ข่าวและข้อมูลทางเว็บไซต์ บขส Bus Online Ticket Trip Advisor วงใน เรามาดูกันนะครับว่ามีที่ไหนบ้าง อันดับ สิบ สถานีขนส่งผู้โดยสารอุดรธานี จุดเด่นคือสถานที่เป็นทำเลใจกลางเมือง ใกล้ห้างเซ็นทรัลในตัวเมืองอุดรธานี นอกจากนี้ยังมีจุดบริการครบและรถทัวร์หลายสาย คะแนนรวม เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ อันดับ เก้า สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงราย จุดเด่นคือสถานที่สะอาด เรียบร้อย พนักงานบริการดี ที่สำคัญเหมาะกับนักท่องเที่ยวไปแม่สายเมียนมา คะแนนโดยรวม เจ็ดจุดเก้า เต็ม สิบ อันดับ แปด สถานีขนส่งผู้โดยสารหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จุดเด่น เป็นศูนย์กลางภาคใต้ตอนล่าง เพื่อเชื่อมไทยกับประเทศมาเลเซีย นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยดี ที่สำคัญเจ้าหน้าที่พูดได้หลายภาษา คะแนนรวม แปด เต็ม สิบ อันดับ เจ็ด สถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัย กรุงเทพภาคตะวันออก จุดเด่นคืออยู่ใจกลางเมืองหลวง เดินทางสะดวกมากใกล้ บี ที เอส เอกมัย สถานีนี้เหมาะกับผู้เดินทางระยะสั้นเช่นพัทยาระยองและจันทบุรี นอกจากนี้ยังมีร้านสะดวกซื้อและที่นั่งเพียงพอไว้รองรับนักเดินทาง คะแนนรวม แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ อันดับ หก สถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่น จุดเด่นคือเป็นที่ตั้งของสถานที่จัดได้ว่าทำเลดี ใกล้ศูนย์กลางเมือง นอกจากนี้ยังมีรถเข้าออกตรงเวลา การจัดแถวเป็นระเบียบ และที่สำคัญมีจุดจอดแท็กซี่และที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารด้วย คะแนนรวม แปดจุดสาม เต็ม สิบ อันดับ ห้า สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่สอง จุดเด่นคือ เป็นศูนย์กลางภาคอีสานขนาดใหญ่ และยังเป็นจุดต่อรถไปยังจังหวัดทั่วภาคอีสานเกือบทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีจุดบริการครบ เช่นห้องน้ำสะอาด ร้านอาหาร ร้านค้า ร้านกาแฟไว้คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คะแนนรวม แปดจุดห้า เต็ม สิบ อันดับ สี่ สถานีขนส่งผู้โดยสารภูเก็ตแห่งที่สอง จุดเด่นที่นี่เป็นสถานที่ใหม่สะอาด มีระบบขายตั๋วดิจิตอล มีการจัดการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการแนะนำเส้นทาง จุดพักรอมีแอร์ คะแนนรวม แปดจุดหก เต็ม สิบ อันดับ สาม สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่อาเขต อาเขตมีจุดเด่นคือเป็นสถานีหลักภาคเหนือขนาดใหญ่ และสะอาดทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการบริการที่ดี มีที่พักคอยและร้านอาหารครบครัน และที่สำคัญ บรรยากาศปลอดภัยและมีการตรวจตราเข้ม ข้อสังเกต ช่วงท่องเที่ยวอาจคนหนาแน่นต้องจองตั๋วล่วงหน้า คะแนนรวม แปดจุดแปด เต็ม สิบ สอง สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ กรุงเทพบรมราชชนนี ขนส่งสายใต้มีจุดเด่นคือสะอาดเป็นระเบียบ และมีระบบจัดรถทันสมัย การเชื่อมต่อแท็กซี่รถเมล์รถตู้ ไปยังภาคใต้ทั้งหมดรวมอยู่ที่นี่ นอกจากนี้ยังมีระบบประกาศอัตโนมัติ และตรวจเข้มเรื่องรถเถื่อนอีกด้วย ข้อสังเกตคือ การจราจรรอบสถานีติดขัดถึงติดขัดมากในช่วงเย็น คะแนนรวม แปดจุดเก้า เต็ม สิบ อันดับหนึ่ง สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือหมอชิดสอง สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ ที่นี่หมอชิดสองนั้นมีจุดเด่นคือศูนย์กลางใหญ่ที่สุดของประเทศ เดินทางได้ทุกภาค มีระบบจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ และระบบการจองออนไลน์ครบที่นี่ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ ห้องปฐมพยาบาล และจุดประชาสัมพันธ์ มีร้านค้าร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหารที่จอดรถ และการรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อสังเกต ช่วงเทศกาลแออัดมากและบางโซนยังมีปัญหาความสะอาดเล็กน้อย คะแนนโดยรวมประมาณ เก้าจุดสอง เต็ม สิบ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารที่ติดอันดับจะกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศไทย และเป็นจังหวัดหรือเมืองใหญ่ที่มีความเจริญ และเป็นศูนย์กลางคมนาคมซึ่งอนาคตข้างหน้า คิดว่าทุกจังหวัดจะต้องมีการพัฒนาและปรับปรุง เพื่อให้เกิดความทันสมัย และตอบสนองความต้องการของผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางแอดต้องขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ